รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมนายนิกรเหลืองามครับ ครูกศนตำบล รับผิดชอบเอ่อตำบลพรหมบุรีนะครับ วันนี้ผมจะมาพามาชมแหล่งเรียนรู้การเพาะเห็ดหูหนูนะครับ ของพี่สมานนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สองตำบลพรหมบุรีอำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักกันเลยนะครับ กับพี่สมาน โอเคนะ
ครับผมสมานสะอาดเอี่ยมครับเป็นเกษตรกรตำบลพรหมบุรีอำเภอพรหมบุรีสิงห์บุรีครับ
ครับ
ได้ตอนนี้ได้เริ่มทำเห็ดครับ
อ่าพี่สมานครับในมือนี่มันเห็ดอะไรครับเนี่ย
เห็ดหูหนูครับ
อ๋อ แล้วเมื่อก่อนนี้พี่สมานได้ทำเห็ดหูหนูไหมครับ หรือว่า ทำนาทำอะไรอยู่
ทำนาขายข้าวปลูก
อ๋อ
ตอนนี้ก็ไปเที่ยวราชบุรีไปเจอ เขาทำเห็ดหูหนูกับเห็ดนางฟ้าเราก็
อืม
เห็นว่าเขาทำได้เงินดีอ่ะทำดีแล้วเราก็เอากลับมาทำบ้านเรา
อืม
เพื่อจะมีรายได้เสริม
ควบคู่ไปกับการขายข้าวปลูก
ครับผม
อ๋อ แล้ววิธีขั้นตอนวิธีการทำนี่เออมันยากไหมครับเนี่ย
เราเรารับก้อนเขามา
อ๋อ
คือถ้าเอามาแล้วเนี่ย เรารับเขามาพอหยอดเชื้อปุ๊บ
ครับ
เราก็เอากลับมาบ้านเราเลย มาพักไว้สี่สิบห้าวัน
อืม
ถึงจะเชื้อจะเดินเต็มแล้วเราก็จะ
อ๋อถึงเชื้อจะเดินเต็ม
เราก็จะกรีดได้
อืมอ้าวแล้ววิธีการขั้นตอนกรีดมันกรีดยังไงครับต้องทำยังไงก่อน
เราต้องทำพวงครับทำพวงแบบนี้ พับปากถุงเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้า
อ๋อ
ถ้าเรารัดธรรมดาเนี่ย นะถ้าปากถุงโด่ขึ้นมาน้ำมันเราลดน้ำน้ำจะเข้าก้อนจะเสียเร็ว
น้ำมันจะเข้า อ๋อ ครับ
เราต้องทำวิธีพับปากถุงแล้วก็มัด
อืม
เวลา พอพอมัดแล้วต้องต้องกรีดเลยภายในวันนั้น
อืม
ไม่งั้นมันแบบยังไงอะเขาว่า มันจะไม่ไม่ดีอะ
อ๋อ
ต้องกรีดถุงมีสี่มุมอาจารย์เห็นปะ
ครับ
มีถุงมีสี่มุมก็กรีดสี่มุมละสี่แผล
อ๋อมุมละสี่แผล
สามแผลก็ได้ครับเพราะว่าถุงเนี่ยมันจะมีสี่เนี่ยสี่สี่มุมนี่
อ๋อมันจะเป็นธงสี่เหลี่ยมอยู่อ๋อ
ใช่เรา เรากรีดตรงธงสี่เหลี่ยมเลย
ครับ
แล้วตรง
ตรงตรงตูดก็สองแผล
ตูดนี่สองแผล ครับตรงตูดนี่จะได้ดอกใหญ่
อ๋อ
แต่
แล้วมีดนี่ต้องทำอะไรทำความสะอาดอะไรมันไหมครับหรือว่ายังไง
มีดนี่ต้องพอก่อนจะกรีดเราต้องเช็ดแอลกอฮอล์
อ๋อ
ทุกครั้ง
ทำความสะอาดมันก่อน
ถ้าครับถ้าไม่ถ้าไม่ทำความสะอาดเนี่ย แผลเนี่ยจะเกิดเชื้อราราเหลือง
อืม
แล้วจะทำให้ก้อนเสีย
อ๋อ
ไม่ออก
โอ้แต่ดอกมันก็ออกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
อ่าแล้วทำไมมันต้องต้องแขวนนะครับหรือว่า
ถ้าแฝนเนี่ยมันจะออกได้รอบ
มันจะออกอ๋อ
ออกได้รอบคือดอกนี่จะไม่ไปอั้นไม่ไปอะไรถ้าไปนอนไปนอนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่
อืมมันก็จะออกแต่ตรงจุกอย่างเดียว
เพราะว่ามัน ใช่ออกตรงจุกอย่างเดียว
อ๋อถุงนึงเนี่ยเก็บทีนึงมันได้กี่ขีดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ประมาณครึ่งโลอยู่เนาะ
โอ้ครึ่งโล
เห็ดเนี่ย ถ้าเราเก็บเห็ดสด มันจะอยู่ในระดับสามขีดสมมุติ
อือฮึ
แต่ถ้าเขามีวิธีการก่อนจะส่งตลาดเนี่ยต้องเอาไปแช่น้ำ
อืมเพิ่มน้ำหนัก
ไปแช่น้ำเพื่อให้มันยังไงให้มันพองกว่าเก่าอะ
อ๋อมันจะพองกว่า
พองก็พองกว่าเดิมคือจากจากสามเป็นสี่อะ
น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้น อืม แล้วเห็ดมันจะเสียไหมแล้วถ้าเกิดว่าไปแช่น้ำไปอะไรอย่างนั้น
คือถามว่าเสียไหมไม่เสียนะ
อืม
คือเราไม่ให้แบบพอเอามาแช่น้ำเสร็จเอามาผึ่งลมสักพักหนึ่ง เอาพัดลมเป่าอะไรก็ได้แล้วก็ ก่อนเราจะไปส่งตลาดแล้วก็แพ็ค
อ๋อ
แค่นั้นเอง ครับ
แล้วมีใครเข้ามาศึกษาดูงานบ้างหรือยังครับตอนนี้
เราก็ไม่เราก็คือทำแบบเหมือนก็ครอบครัวเงี้ยไม่ไม่ได้ไปเสนอกับใครว่าเอ้ยเราผลิตอะไรตรงนี้นะแต่ก็คือแบบ
อืม
เรารู้ในเฉพาะวงการของเราไงคือหารายได้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะเด็กจะได้มีงานทำเด็กที่อยู่กับเราเงี้ย
อืม
จะได้มีงานทำกันไป
อืม
คือเขาก็ได้รายได้ใช่ป่ะ ได้ค่าแรงเราก็คือมันก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็พออยู่กันไป
อืม
พี่น้องกัน
อันนี้ทางทางกศนก็ได้เข้ามาสนับสนุนแล้วก็พาชาวบ้านมา
ครับใครมา
ศึกษาดูงาน
มาดูได้ครับมาดูได้เราจะแนะนำให้แต่บางช่วงก็ไม่มีเวลาจะอยู่นะวิ่งข่าววิ่งรถนะ
อืม อืม อ๋อ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องโทรประสานก่อนนะครับ
ครับครับ
มีเบอร์มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับหรือว่าอ่าบอกเบอร์ได้เลยครับ
มีครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดห้าเก้าสี่ศูนย์ห้าเก้าครับ
อ่าพี่สมาน
พี่สมานครับ
อ่าเดี๋ยวผม ผมจะขอความอนุเคราะห์พี่สมานนะครับพาเราไปดูวิธีการทำตั้งแต่เริ่มเลยเอาก้อนเห็ดมารับมาจากราชบุรีแล้วก็มาทำอะไรก่อน
ครับ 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 ครับ
นะครับมากรีดมาอะไรยังไงแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
ให้พี่สมานสาธิตได้ดูหน่อยนะครับผม
ครับครับ
ไปกันเลยนะครับ
ครับ
อ่าครับ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรือนเพาะเห็ดหูหนูของพี่สมานแล้วนะครับเออพี่สมานครับ อันนี้มันโรงเรือนมันขนาดประมาณเท่าไหร่ครับที่ที่พี่สมานทำอยู่
ประมาณบรรจุได้ประมาณพันก้อน
อืม
ครับ
ขนาดที่ เท่าไหร่ครับ ขนาดกว้างคูณยาวมันโดยประมาณนะครับ
ประมาณ
ได้ คูณสิบเนาะโดยประมาณ
น่าจะ ได้ครับ ครับครับ
ได้ประมาณหนึ่งพันก้อน
ครับ
อือฮึ อ่าแล้วนี้ชื่อเห็ดอะไรครับเนี่ย
อันนี้ อันนี้เป็นตอนนี้เราเลิกทำนางฟ้าไปแล้ว คือหยุดแต่เอาหูหนูมา เพื่อจะเอามา ไม่เราไม่ต้องทำล้าวใหม่
อ๋อ
คือผูกตามอันนี้เลย
อ๋อ
ผูกระยะ ทิ้งระยะอย่างเงี้ย สามสามช่อง
อันนี้ที่คือไปรับมาจากราชบุรีใช่ไหมครับไปรับที่ไปรับมา
ครับตอนนี้ ตอนนี้เชื้อยังไม่เต็มต้องรออีก
อ๋อ
สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวัน
พอ พอเชื้อเดินมาถึงประมาณนี้ เราก็เริ่มกรีดได้
อ๋อ อันนี้คือจะ ที่เชื้อเดินเต็มแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้เชื้อเดินเต็มแล้วเอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง
อ๋อ
ครับ
แล้ว
แต่อันนี้กรีดไม่ทันดอกออกก่อน <laughs> ไม่มีเวลา
เดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่สมานลองช่วยสาธิตวิธีการกรีดหน่อยครับ
วิธีการกรีด
อ๋อ ก่อนกรีดต้องจุ่ม
นี่คือมีดคัตเตอร์หาสะอาดสะอาด
อ๋อ ต้องทำความสะอาดก่อน
ครับทำความสะอาดมีดด้วยแอลกอฮอล์
นะครับ อ๋อ
นี่เสร็จแล้วนี่ครับมีมุมถุง
ครับ
สี่ด้านแล้วกรีดนี่เลย หนึ่ง
กรีดแค่เปิดแผลมันเฉยๆใช่ไหมครับ
เปิดแผล
อ๋อ ไม่ต้องลึกมาก
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องกดลึกให้ให้ให้ไอ้นี่ช้ำ
อ๋อ แค่ถุงพลาสติกมันฉีกออกเป็นแผลเฉยๆอ๋อ
ไม่ให้ ใช่ เป็น อย่างนี้ มีดไม่ค่อยคม
อ่า
สามแผล
ประมาณสามแผลนะครับต่อมุม
แล้วก็มามุมนี้ต่อมุมจะมีถุงจะมีสี่มุม
อ่า เป็นมุมสี่เหลี่ยม
อันนี้เราก็กรีดหนึ่ง สอง สาม
อ่า
อันนี้มามุมหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อันนี้อีกมุมหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
อ่า
ถ้า เรา กรีดครั้งหนึ่งก็จุ่ม เอาแอลกอฮอล์มาเช็ดครั้งหนึ่งได้ครับ
อ๋อ
เพื่อจะไม่ให้แผลเห็ดเนี้ย ติดเชื้อรา
อือฮึ
จะถ้าเราไม่เช็ดแอลกอฮอล์ราเหลืองจะเกิด
อือฮึ
ครับ แล้วตรงตรงตูดนี่กรีดได้อีกสองแผลตรงตูดนี่ดอกใหญ่มาก
แล้วพูดกรีดไหมครับ อ๋อ
เพราะว่าเชื้อจะมาอยู่ที่ก้น
อ๋อ
ครับ ในในใน
อ๋อ มันจะเดินมาจากข้างบนลงข้างล่างอ๋อ
ครับเดินข้างบนมาข้างล่างเห็ดเนี่ย
อ๋อ
พอถ้าตูดเนี่ยนะจะได้ผลผลิตดอกใหญ่มาก
อืม
ดอกสวยก็เขาหมดครับ กรีดได้สองแผล
อ๋อ
เนี่ย ตรงตูดเนี่ยจะได้สองฟาก
โอเคครับ อันนี้เป็นวิธีขั้นตอนวิธีการกรีดนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาไปแขวน
เอาไปแขวน
ขั้นตอนวิธีการแขวนดีกว่าให้พี่สมาน แล้วก็อันนี้เป็นนักศึกษาของกศนนะครับซึ่งเป็นหลานของพี่สมานเอง
ครับ ครับ
นะครับ ก็จะมาสอนวิธีการขั้นตอนการผูกนะครับ การผูกและการแขวน
ครับ
ของเชื้อเห็ดหูหนูนะครับเริ่มจากเริ่มจากอะไรครับ ขั้นตอนแรก
ถ้าเราเปิดไว้อย่างนี้ถ้าเราผูกเลยเราลดน้ำน้ำถ้าน้ำเข้าตรงหัวนี้คือ จะเน่า ในถุงนี้คือเชื้อเห็ดจะเน่า เดี๋ยวเราจะทำ เราจะสาธิตการผูกให้ดูนะครับที่ว่าลดน้ำแล้วน้ำไม่เข้าตรงหัวอ่ะ
อืม
นี่คือการ ผูกนะครับนี่ครับดูชัดๆอ่าเต้ยอ่ะ
อ่ะมาดู อืม
ต้องพับปากนิดนึงเวลาลดน้ำน้ำจะได้ไม่เข้า แล้วก็ดึงให้แน่น เบาๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชื้อมันช้ำ ต้องค่อยๆ
อืม
นี่ครับ ถ้าพับปากตรงนี้แล้วห้อยอย่างนี้ ถ้าเราไม่พับน้ำมันจะเข้าถ้าพับอย่างนี้ลดน้ำน้ำจะไม่เข้านี่เลย
อืม อืม
น้ำจะไม่เข้าตรงหัวเลยหัวจะในในเนี้ยก้อนเนี่ยเชื้อจะไม่เสียครับ
ครับ
เนี่ยแฝนอย่างเงี้ย
อ่ะ
ถ้าแฝนไว้
ลองทำวิธีการแขวน
วิธีการแฝน กรีดแล้ว หนึ่งอาทิตย์เราไม่ต้องให้น้ำถ้าให้น้ำเดี๋ยวเสีย
อืม
พอหนึ่งอาทิตย์เรากรีดไปแล้วครบหนึ่งอาทิตย์เราค่อยฉีดน้ำเหมือนน้ำฝนละอองน้ำฝนนะครับ
ครับ
ฉีดไม่ต้องให้ชุ่มถ้าชุ่มไปเดี๋ยวน้ำมันซึมเยอะ
มันจะมีไอ้นี่ออกเชื้อออกเป็นตุ่ม
มันจะซึมเยอะ
อืม
ตุ่มเล็กๆ
พอหนึ่งอาทิตย์เราลดน้ำไปเนี่ย เดี๋ยวแผลเขาจะเริ่มสนิท
อืม
แล้วจะออกเหมือนตัวปิง
อืมเป็นตุ่มๆออกมาเลย
เนี่ย แน่อาจารย์เป็นเนี่ยเป็นแบบเนี้ย
อ๋อเป็นเชื้อเหมือนเชื้อออกมาอ๋อ
เป็นเชื้อแบบเนี้ยเกาะข้างแผล ประมาณสัก สองอาทิตย์เนี่ยเราน่าจะเก็บได้
แล้วขั้นตอนการรดน้ำนี่แหละครับวันหนึ่งรดประมาณกี่กี่เที่ยวกี่ครั้งนะครับ
ถ้าก็ดูว่าอากาศเนี่ยมันร้อนไหม
ร้อนจัดสาม
ถ้ามันร้อนจัดก็สามเที่ยวสี่เที่ยวสี่
อืม ต่อวัน
สี่นั่นนะครับ แต่ถ้าอากาศแบบนี้ฝนตกบ่อยเช้าเย็น
อือฮึก็จะเหลือแค่สองครั้ง
แต่ถ้าดอกใหญ่แล้วเนี่ย เราก็คือไม่ต้องลดให้ชุ่มมาก
อ๋อ
ถ้าชุ่มมากเนี่ย ตรงแผลเนี่ย เห็ดเหมือนจะเน่า
อืม
จะไม่สวย
อันนี้มันต้อง ควบคุมความชื้นด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าเห็นที่พื้นนี่มีทราย
ใช่ ครับลงให้
ทรายปูด้วย
ลงพื้นทรายให้ ดูดไอ้เนี่ยดูดความเย็น
อ๋อมันก็จะชุ่มชื้นอยู่ตลอดใช่ไหมครับอ๋อมันก็จะชื้นหน่อย
ใช่ใช่ครับ ถ้าใครสนใจก็มาได้นะครับ
อ่าใครสนใจแนะนำเลยว่ามาศึกษาเรียนรู้ได้
<laughs> มาจะสอนวิธีให้สอนให้หมดแหละไม่หวง
ครับ อันนี้ก็คือเสร็จขั้นตอนแล้ว
ครับ
ก็รอ รออีกประมาณ กรีดกรีดเสร็จแล้วแขวนแล้ว
กรีดกรีดเสร็จแล้วแขวนแล้ว
อืม
ก็ยังไม่ต้องพอนั่นมันยังไม่ต้องรดน้ำ
ฮะ
รอไว้อีกหนึ่งอาทิตย์ ให้แผลสนิทก่อนแล้วก็รดน้ำแบบโชยเหมือนฝนตก
อืม
ไม่ต้องให้ให้ชุ่มใช่ฉีดเป็นละอองไม่ต้องให้ชุ่ม
ฉีดเป็นละอองเฉยๆอ๋อ ครับ แล้วการเก็บนี่ล่ะ
การเก็บ
หรือ ตัดต้องเอามีดตัดไหมหรือว่าดึงออกได้เลยหรือว่ายังไงครับ
คือดึงออกได้เลยครับ
อ๋อ
หลังการเก็บแล้วก็เหมือนเดิมอีกหนึ่งอาทิตย์
อือฮึ
ไม่ต้องรดน้ำ
อ๋อทำตามขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยเหมือนกรีดใหม่
ครับ ใช่ เหมือนกรีดใหม่
อ๋อแล้วก้อนหนึ่งนี่เก็บได้ประมาณกี่กี่กี่ครั้งอะครับ
เก็บก้อนหนึ่งเก็บได้สามสามครั้ง
อ๋อสามครั้งนี่คือมันจะหมดอายุเขาแล้ว
พอครั้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองดอกก็ยังสวยอยู่
อือฮึ
แต่ครั้งที่สองที่สามเนี่ยเหมือนกับอาหารเริ่มจะหมด
อ๋อเดี๋ยวมันก็จะหมดอืม
ดอกก็จะน้อยลงเล็กลง
เป็นยังไงกันบ้างครับผมพามาศึกษาเรียนรู้การเพาะเห็ด ของพี่สมานนะครับก็ตั้งแต่เริ่มเลยเอาเชื้อเห็ดมานะครับวิธีการกรีดการผูกนะครับการตลาดแล้วก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะมาศึกษาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับวิธีการเพาะเห็ดหรือว่าอยากจะทำเองที่บ้านเอาไปเพาะเองที่บ้าน พี่สมานก็ยินดีที่จะ จำหน่ายก้อนเชื้อเห็ดด้วยนะครับ
จะแนะนำให้
อ่าแล้วก็วิธีการขั้นตอนต่างๆ
แนะนำให้
พี่สมานไม่ห่วงวิชาแน่นอนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมนายนิกรเหลืองงามนะครับก็แล้วก็พี่สมานนะครับก็ขอขอบคุณนะครับใครอยากมาเรียนรู้เชิญได้เลยครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ